ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้
คำว่าอะไรขอรับคุณหญิง
ป่านเนี้ย นางนิดมันคงนอนร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่ในตาราง
โถ่เอ้ย น่าสงสาร
นี่คุณหลวง คุณหลวงพูดดีๆนะ พูดแบบนี้ยังหลงไหลได้ปลื้มมันอยู่หรือ
โถ่คุณหญิง ผมล้อเล่นนะครับ คนที่ผมหลงไหลได้ปลื้ม มีแค่คุณหญิงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ทำอะไรอยู่คะคุณแม่ คุณแม่คะ
มีอะไรยายช่อ
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
คือแม่ปวดหัวก็เลยงีบสักหน่อย
แหม ทำไมช่วงนี้คุณแม่ป่วยบ่อยจังคะ แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ช่อได้ยินเหมือนมีเสียงใครอยู่ในห้องคุณแม่
ไม่มีลูกไม่มี
มีค่ะ
ยายช่อ ยายช่อมองหาอะไร
ช่อได้ยินเสียงผู้ชายค่ะ
เสียงเจ้าประสงค์ อยู่ที่สนามข้างล่างโน่น
ไม่ใช่ค่ะ เสียงไม่เหมือนเจ้าประสงค์ เสียงเหมือนหลวงจินดามากกว่า
หลวงจินดากระไรจะมาอยู่ในห้องแม่
อยู่นี่เอง หนูเอาไป100นะคะ
ใช้อะไรเป็นร้อยเป็นช่าง เอาไป50 บาทก็พอ
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ แล้วจะซื้อของเผื่อคุณแม่ค่ะ
คุณหลวงคะ ว้าย คุณหลวงไปโดนอะไรเข้าคะ
ก็โดนส้นตีนเอ้ย ส้นเท้าของคุณหญิงยังไงล่ะขอรับ
โธ่
รอดตัวไป แล้วพรุ่งนี้คุณหญิงจะต้องไปขึ้นศาลใช่ไหมขอรับ
ค่ะ
แล้วถ้านางนิดมันพูดเรื่องของเราล่ะขอรับ
อุ๊ย นางนิดรักท่านเจ้าคุณยิ่งกว่าพ่อ มันไม่พูดให้ท่านเจ้าคุณเสื่อมเสียหรอกค่ะ
ท่านเจ้าคุณเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับ
ชอบมากเลยล่ะ
กับผมว่าอากาศดีมากเลยนะ
ใช่
คราวหลังถ้าท่านเจ้าคุณว่างมาอีกนะครับ
ชอบเลยล่ะ
คุณหลวงเจ้าขา คุณหนูแก้วกิริยามาเยี่ยมบ้านเจ้าค่ะ
ฮะอะไรนะ
ก็ลูกสาวโทนของคุณหลวงไม่ใช่หรือเจ้าคะ มาจากบางกอกเจ้าค่ะ
ลูกสาวโทนอะไรฉันน่ะมีแต่ลูกชาย
นั่นไง กูว่าแล้ว แสบจริงๆ
พระยาธรรมนูญเจ้าคะ นิดถูกคุณหญิงมาลีใส่ร้าย ถูกตำรวจจับตัวไป ท่านช่วยนิดด้วยนะเจ้าคะ
อะไรนะ ถือว่าอะไรนะใครทำอะไรนิด
ในวันนั้น ท่านเจ้าคุณน่ะกำลังจะเดินทางไปจันทบุรี ส่วนดิฉันเนี่ยกำลังวิ่งวุ่นรับใช้งานอยู่ห้องกลางชั้นบน เผอิญว่าดิฉันเนี่ยเดินผ่านหน้าต่างแล้วก็มองลงไป ดิฉันเห็นแม่นิด กำลังไขกุญแจห้องตัวเอง ด้วยอาการมือไม้สั่น สั่นเหมือนตื่นเต้นตกใจอะไรบางอย่าง สั่นจนทำห่อผ้าในมือเนี่ยตกลงกับพื้น แล้วสิ่งที่หล่นอยู่กับห่อผ้าในมือนั้นน่ะคือแหวนเพชรเจ้าค่ะ และพอคุณหญิงเอะอะโวยวายเรื่องแหวนเพชรหาย ดิฉันก็เลยนึกขึ้นมาได้เจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริงจ้ะ ในวันนั้นหนูอยู่คอยดูแลท่านเจ้าคุณ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับห้องคุณหญิงมะลิเลยจ้ะ แล้วก็ไม่ได้กลับไปที่ห้องตัวเองด้วยจ้ะ กุญแจห้องอยู่กับหนู แต่มีอีกคนที่มีกุญแจห้องก็คือ คุณหญิงมะลิจ้ะ เรื่องที่หนูขโมยแหวน จึงเป็นเรื่องที่คุณหญิงมะลิสร้างขึ้น เพื่อใส่ร้ายหนู
ดิฉันไม่คิดเลยว่าจะทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปค่ะท่าน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ดิฉันผู้มีเกียรติยศเกียรติศักดิ์ จะมาใส่ร้ายป้ายสีคนที่มีฐานะต่ำต้อย เพียงบ่าวในบ้าน
เหตุผลนั่นก็คือ หนูไปล่วงรู้ความลับของคุณหญิงเข้า และความลับ นั่นก็คือ คุณหญิงมะลิมีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง และได้มั่นหมายกับชายคนหนึ่ง แต่ชายคนนั้นมารักและแต่งงานกับหนู ในตอนนี้ ชายคนนี้ได้เลิกรากับหนูไปแล้ว และได้กลับไปคืนดีกับหลานสาวของคุณหญิง แต่คุณหญิงกับหลานสาวยังคงอาฆาตแค้นหนูอยู่ หลานสาวของคุณหญิงจึงวางแผนให้คุณหญิงมารับหนูเป็นคนรับใช้ และลงท้ายด้วยการใส่ร้ายให้หนูต้องมาติดคุก
จริงเหรอคะ
ไม่จริง ไม่จริงค่ะท่าน
นั่งลง ศาลขอให้จำเลยบอกชื่อผู้ชายคนนั้น และชื่อของหลานสาวคุณหญิงด้วย ว่ายังไง
บอกสินิดบอกเขาไปเลย บอกสิ
หนูบอกไม่ได้จ้ะ หนูไม่ต้องการให้ชายคนนั้นและหลานสาวของคุณหญิงต้องมาเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะหนู
แต่ฉันคิดว่า ผู้ชายคนนั้น กับหลานสาวคุณหญิง ไม่มีตัวตนมากกว่า จริงไหม
ศาลขอให้หนูพูดออกมา
หนูพูดไม่ได้จริงๆจ้ะ
ถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับหนูไม่มีหลักฐานใดๆที่จะมาหักล้างคำกล่าวหาได้เลย
จ้ะ หนูขอยอมแพ้ ขอไม่ต่อสู้ใดๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้าย และการสร้างพยานเท็จของคุณหญิง
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถึงจำเลยให้ชื่อชายคนนั้นและหลานสาวของคุณหญิงไม่ได้ แต่ดิฉันให้ได้ค่ะ
มาสิ ไม่นะจ๊ะ
แต่ว่าเธอจะ
หนูขอร้อง
ว่าอย่างไร ถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ถอยออกไป ว่าไง
ศาลได้ฟังคำให้การจากพยานทั้งสองฝ่ายมาพอสมควรแล้ว ถ้าเช่นนั้น ศาลขอตัดสินว่า
ขอประทานโทษครับใต้เท้า กระผมขออนุญาตเบิกความเป็นพยานจำเลยครับผม